สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็ จะพาท่านผู้ชมนะครับไป บล็อกไลน์นะครับ ไลน์การพนันหรือกู้เงินนะครับชอบมา ไลน์มาครับผมน่ารำคาญมากเราจะทำอย่างไรนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปไลน์เลยนะครับให้เราเข้าไปเลย วิธีนี้นะครับจะเหมาะกับท่านผู้ชมมากเลยนะครับ เวลาท่านผู้ชมนะครับเคยเจอปัญหานะครับมีไลน์หรือไลน์อะไรก็ไม่รู้นะครับชอบส่งนู่นส่งนี่มานะครับจนให้เราเนี่ยน่ารำคาญนะครับผม เราจะจัดการอย่างไรนะครับวิธีนี้นะครับจัดการได้ง่ายมากเลยนะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเป็นลายนี้นะสมมุติผมยกตัวอย่างเป็นลายนี้นะครับลายนี้มันก่อกวนนะครับก่อกวนเนี่ยทำให้เราน่ารำคาญนะครับทำให้ มีปัญหานะครับการแจ้งเตือนเนี่ยชอบมาบ่อยนะครับให้เรากดไปที่ตรงนี้ ลายตรงนี้เลยครับ กดเข้าไปนะครับ พอคุณผู้ชมกดเข้ามาเสร็จ ให้คุณผู้ชมนะครับทำการกดที่ตรงนี้นี่แถบตรงนี้เลยนะครับมันจะมีคำว่าจุด3ขีดให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับกดที่บล็อกนะครับนั่นก็คือหมายความว่านะครับไลน์ไอ้พวกการพนันอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่สามารถไลน์มาหาเราได้อีกนะครับไม่แม้ต่อ เราบล็อกไปแล้วเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยไม่น่ารำคาญนะครับถ้าเขาไลน์มาเนี่ยหรือไอการพนันเนี่ยไลน์มาเนี่ยทำให้จนน่ารำคาญนะครับให้กดที่บล็อกเลยนะครับ แม้แต่ มันจะขึ้นแบบนี้ครับคือเขาบอกว่าคุณบล็อกไลน์ชื่อนี้ชื่อนี้แล้วนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการกดแตะที่ตรงนี้แตะเข้าไปแบบนี้นะครับปึ้งนี่กดที่ลบ นี่ครับยืนยันการลบคุณจะไม่สามารถเรียกคืนข้อมูลได้อีกกดที่ตกลงเห็นไหมครับ ไลน์ของผมมีหลายไลน์หน่อยนะครับเพราะว่าบางทีนะครับเห็นส่งมานะครับทำให้ บางทีนะครับทำให้คุณผู้ชมเนี่ยน่ารำคาญไลน์ไอ้พวกการพนันหรือกู้เงินนอกระบบนี้มานะครับหรือเป็นเว็บกู้เงินอ่ะนะ ก็ต้อง อย่าไปกดลิงก์นะครับโอเคก็มาเพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ